ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข
เอาละค่ะ กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการชีวิตชีวาเช้าวันอาทิตย์กันต่อนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพลอยก็ยังพาท่านผู้ชมนะคะ มารู้จักกับโสมค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธียอดฮิตนะคะ ที่ใช้ในการรักษาสุขภาพค่ะ เพื่อให้สุขภาพเนี่ยร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงโสมเฉยๆแล้วเนี่ยไม่มีผู้รู้มาอธิบายเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน วันนี้พลอยก็เลยบุกมาถึงถิ่นเยาวราชค่ะ มาถึงร้านเวชพงศ์โอสถนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่อยู่คู่กับเยาวราชมาถึงหนึ่งร้อยกว่าปีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณอภิญญาเวชเวชพงษาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอาค่ะจากที่เราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโสมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าพูดว่าโสมแล้วรากไม้แล้วเนี่ยหลากหลายชนิดมากเลย
ค่ะ
คุณพิญญาบอกว่ามีทั้งโสมขาวโสมแดง
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยเห็นเป็นสีเข้มๆจะเรียกว่าโสมอะไรดีคะ
รวมแล้วเราจะเรียกเป็นโสมเกาหลี เพราะจะมีลักษณะเป็นสีแดง
อืม ค่ะ
ความที่เป็นสีแดงตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าพอเอ่อขุดจากดินปั๊บก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้ จากโสมขาวนี่นะคะ ไปปรุงแต่งด้วยตัวยาเพิ่มเติมพิเศษ
โอ้โห
ฮะไปเมิร์จไปไปแช่ไปหมัก
ค่ะ
แล้วก็นึ่งให้ให้โสมขาวเนี่ยดูดซึมตัวยาพิเศษที่เขาเสริมเติมให้ตรงนี้
ค่ะ
ทั้งแท่งจนเป็นสีแดง
อ๋อแสดงว่าเราเหมือนกับว่าเราตัดจากต้นออกมาก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยมา
ค่อยมา
หมักอะไรก็ตาม
หมักกับตัวยาพิเศษ ซึ่งเขาจะปรุงเป็นเป็นตำรับของเขาของของเกาหลี
ค่ะ โอ้แสดงว่าตอนตัดมาเนี่ยไม่ใช่สีนี้สีขาว
สีขาวสีขาวค่ะเป็นโสมขาว
หมักจนกลายเป็นสีแบบนี้อ๋อ
สี ค่ะแล้วไปนึ่งให้สุกให้ให้ให้เนื้อเนี่ยเป็นเป็นแท่งเดียวกันเป็นสีเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะยิ่งยิ่งเข้มจะยิ่งแพงจะยิ่งดี
อ๋อแสดงมันเหมือนตัวยาเยอะ
ฉะนั้น ใช่ตัวยาได้ได้ดูดซึมเข้าไปเยอะ
อืม ค่ะแล้วประโยชน์เนี่ยแตกต่างจากจากโสมขาวที่เราพูดคุยไหมอย่างโสมโสมคนอะไรเงี้ยค่ะประโยชน์ต่างกัน
ค่ะ แตกต่างกันมากค่ะ เพราะว่าความที่เขามีเอ่อเพิ่มเติมตัวยาพิเศษเข้าไปตรงนี้
ค่ะ
จะให้พลังไปอีกแนวหนึ่งสำหรับบำรุงเลือดทำให้เด็กที่อยู่ในเจริญวัยเนี่ยเติบโตเร็ว
ค่ะ
แล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้กับเด็ก
อ๋อ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อย่างที่เราจะเห็นว่าถ้าหากว่าอย่างสตรีที่หลังคลอดหรือผ่าตัดผู้สูญเสียเลือดมากเนี่ยฮะ
อืม อาจจะเสียเลือดเยอะ
จะเอาตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่จะสร้างเฮโมโกลบิน แล้วก็เป็นตัวที่จะสร้างพลังหรือเพิ่มเติมตัวเลือดให้กับบุคคลผู้ป่วยผู้นั้น
อ๋อ อาจจะเป็นคนเลือดจางอะไรอย่างงี้ทานได้ไหมคะก็ทานได้เหมือนกันสิบปี
ใช่ใช่ใช่ได้ดีค่ะยิ่งเวลานานเนี่ยแล้วก็หัวใหญ่เนี่ยจะแพงมาก แล้วราคามันจะทวีคูณขึ้นตามปีที่เก็บรักษา
อืม ยิ่งนานยิ่งแพง
เพราะ ยิ่งแพงยิ่งแพงเพราะว่าไอ้ความแพงตรงนี้คือประโยชน์ของมันเนี่ยพอทานแล้วมันจะไม่ร้อนจัด มันจะค่อยๆเอ่อให้พลังให้กับผู้ทานผู้นั้น
คำว่าร้อนจัดนี่คือหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าพลังจะเยอะไป
แรง แรงใช่ตัวยามัน
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าพลังเยอะไปแล้วจะดี
ก็ไม่ได้เพราะว่ามันมันมันไม่สมดุลมันเกินดุลของที่ร่างกายควรจะรับอย่างนั้น
อืมค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องทานให้เรารู้สึกว่ากำลังดี
พอสมควรฮ่าฮ่าถ้าว่าเขาถึงใฝ่หาแต่โสมเกาหลีที่ยิ่งอายุมากจะยิ่งแพงเพราะว่า
ยิ่งแก่ๆใช่ไหม
ฮะจะจะทานได้ได้ดีกว่าที่จะของใหม่เลยเพราะว่ามันร้อนเกิน
จะร้อนเกินไปอ๋อ
ค่ะโดยเฉพาะบ้านเราเป็นประเทศร้อนอย่างเงี้ย
ยิ่งร้อนอยู่แล้วไปทานของร้อนเข้าไปอีก
ใช่ใช่ ค่ะ และปริมาณการใช้ก็ไม่ต้องมากด้วยที่เราจะให้บริโภคก็จะเป็น
อืม
รูปแว่นๆอย่างนี้นะคะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเนื้อเนื้อจะเป็นสีแดงอย่างนี้ทั้งแท่งเลย
ค่ะ คือเข้าไปข้างในเลยอืม
ใช่ใช่แล้วก็ครั้งหนึ่งก็แค่สองหรือสามแว่นเท่านั้นเองไม่ต้องมากเลยค่ะ
ที่เราจะนำไปตุ๋น
ใช่ตุ๋นกับไก่เป็นซุปไก่แล้วเป็นซุปปลาก็แล้วแต่หรือจะซุปเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้
ซุปโสมอย่างเดียวก็ได้
ได้
ใช้เวลาตุ๋นนานไหมคะ
ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
อ๋อ แล้วก็จิบน้ำเอา
ค่ะจิบน้ำเอาหรือทานเป็นรูปของซุปอาหารก็ได้
อ๋อลักษณะวิธีการ เหรอคะ
ค่ะแล้วเด็กที่ทานเนี่ยก็จะสูง
เจริญเติบโตเร็ว
แข็งแรงใช่แล้วไม่มันจะค่อนข้างจะ ปลอดภัยจากโรคภูมิแพ้
เรียกได้ว่าโสมเนี่ยเราทานได้ประจำไม่จำเป็นว่าจะต้องรอป่วยแล้วถึงจะทาน
ไม่จำเป็นเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวสร้างภูมิให้เราแล้วทำให้เราแข็งแรงแล้วไม่เป็นคนขี้โรค
ค่ะ
เวลาเขาเป็นหวัดเราไม่เป็น
โอ้โห
อย่างเงี้ยค่ะคือคือ
อากาศเปลี่ยนเรายังแข็งแรงอยู่
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ไปตามอากาศหรือว่าไปตามเอ่อสภาวะของคนทั่วๆไปเราจะมีความต้านทานโรคได้ดีกว่า
ค่ะ
ถ้าอย่างคนที่เขาต้องทำงาน เอ่อใช้กำลังพลังมากก็จะใช้ตัวนี้มากอย่างพวกนักกีฬาเหมาะที่จะบำรุงด้วยโสมเกาหลี
อ๋อ ก็จะทานตัวนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่พลอยเนี่ยพาบุกมาถึงร้านนี้นะคะ ดีใจมากเลยที่อยู่คู่กันมาถึงร้อยปี แล้วก็อยากให้อยู่กันไปนานๆนะคะ ถ้ามีปัญหาสุขภาพก็จะได้มาปรึกษากันได้
ยินดีค่ะ ค่ะ
นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอภิญญามากนะคะ
ยินดีค่ะ ค่ะ
ที่มาให้ความรู้ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี